ขอ tool สำหรับ softwaretester ที่ต้องมีไว้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับไอคิดว่า ChatGPT เลย เพราะว่าเราเปลี่ยนสายมันจะมีอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นคืออยากได้อะไรก็หาในนี้ไว้ก่อน พยายามไม่เอาข้อมูลที่เป็นข้อมูลของลูกค้าหรือ requirement ลงไปใส่ เพราะมันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้เนาะ
ต้องเป็นแบบซื้อไหมคะ
แบบซื้อแน่นอนค่ะ
QA ทุกคนนะคะต้องใช้นะคะก็คือ Jira ค่ะ ส่วนไหนก็จะ log ทุกอย่างไว้บน Jira ค่ะ รวมถึง evidence ต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดมี change ต่างๆ เราก็จะสามารถดูบน Jira ได้ค่ะ
อ่าสำหรับผมเป็น OneNote ครับ เป็นแอปที่ไว้ใช้จดครับ แบ่ง category แล้วก็สามารถแชร์กับเพื่อน สามารถมาอัปเดตกันได้ตลอดเวลาครับ เอาไว้เก็บพวก requirement หรือว่า detail ของงานได้ครับ
เอาเป็น Postman ละกันค่ะ ใช้เป็นเครื่องมือทดสอบ เอ พี ไอ เป็น tool ที่มือใหม่ใช้ง่ายค่ะ ยู ไอ ไม่ซับซ้อน
Inspector ของเว็บไซต์เลยครับ เอาไว้ช่วยดูตัว payload หรือว่าตัว response อะไรพวกนี้ครับ
พี่ใช้ Xmind ละกัน มันคือเหมือน tool ที่ใช้เอามาแตก test case มันใช้ง่าย เรียนรู้ง่าย แล้วก็เห็นภาพรวมได้มากกว่าอันอื่นๆละกันค่ะ